ฮัลโหล อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอ้า อาตมาก็อยู่วัดนี่ล่ะโยม
ฮะ ให้ใช้ไปซื้อแฟบมาซักผ้า จั่งใด๋คือไปอยู่วัด ไปเฮ็ดหยังอยู่วัดน่ะ สิบวชบ่
เอ้า อาตมาก็บวชอยู่วัดโดนแล้วนี่โยม
บวชอยู่วัดใด สินำไปเดี๋ยวนี้น่ะ กูใช้มึงไปซื้อแฟบ มึงไปจั่งใด มึงคือเป็นอัน บวชอยู่วัดไววาแท้
อาตมาก็บวชอยู่นี่ล่ะโยม วัดหนองปลาดุกนี่ล่ะโยม
กูใช้ไปซื้อแฟบคราวเดียว มึงก็ได้ไปบวชไววาแท้
เอ้า
อยู่วัดใด สินำไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ เออ เดี๋ยวสิไป
แม่นผู้ใดล่ะโยม แม่นผู้ใดผู้โทรมา สงสัยเขา